ครับผม มีเข้ามาอีกแล้วครับผมเปลี่ยนแนวบ้างนะครับนะเข้ามาอีกคันนะมีคันสีน้ำเงินไปแล้วนะครับผมนะคันนี้นะ Alpha Volantis นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบนะสวยฮอน สวยนะครับผมคันนี้รถแม่บ้านใช้งานนี่คือสวยนะขายสดนะครับผมขายสดนะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท คันนี้นะไม่แค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับผมรถแค่หกเดือนนะรถแค่หกเดือนไม่แค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับผมนะใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยนะมาเรามาดูรอบคันกันนะผมอาจจะมีตำนงตำหนินะครับผมตามการใช้งานเนาะ รถใช้งานคือดีนะครับผมดีนะผมว่านะ Alpha Volantis นะหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เลยนะสวยนะ แอล อี ดี หมดเลยนะไฟหน้า แอล อี ดี ยางเหลือๆนะครับผมมีตำนงตำหนิก็ตามการใช้งานเนาะอืมไม่แค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับผมนะไม่แค่ สี่พันเก้าร้อย นะนี่ ตำนงตำหนิมันมีรถใช้งานรถอ่าซื้อแกงรถแม่บ้านใช้ได้นะครับผมนะที่เก็บของก็เยอะนะครับผมคันนี้เอกสารครบพรบภาษีครบเล่มพร้อมโอนเลยนะสวยๆนะนี่ <laughs> ใครที่สนใจลองเอามาขายดูครับผม Alpha Volantis นะ L หน้าไฟหน้า แอล อี ดี นะสวยๆสีแดงเลยนะสวยๆเลยเดิมๆครับคันนี้เดิมๆยางเดิม เดิมๆหมดเลยนะป้ายทะเบียนกรุงเทพด้วยนะครับผมนะเดิมๆเลยนะใครที่สนใจโช้คเดิมอะไรเดิมๆเลยใหม่ๆเลยนะอาจจะมีตำนงตำหนิตามการใช้งานเนาะ เอามาขายบ้างนะเผื่อลูกค้าสนใจเนาะมาเรามาดูอ่าใต้บงใต้เบาะดูนะกุญแจสองดอกครบเลยนะครับนะนี่กุญแจสองดอกครบเลยอ่ะมาดูใต้เบาะหน่อยนี่ คือสวยเลยครับสวยเลยนะ สวยเลย โซฮอลเก้าห้าสติกเกอร์ยังอยู่นะนี่มีอ่า book service คู่มือรถยังมีนะครับผมนี่ อยู่ที่นี่เครื่องนะครับผมสามารถอ่าหมุนน็อตหมุนอะไรเนี่ยหมุนน็อตสองตัวสามตัวสี่ตัวนี้ก็สามารถยกออกดูเครื่องได้เลยนะครับผมนะสวยๆเลยนะแฟโรแฟริ่งนี่เป็นพลาสติกหมดนะเป็นพลาสติกหมดท่อเดิมนะครับผมเดิมๆเลยนะใสๆเลยนะ รถแค่หกเดือนนะครับผมนะ สวยๆสีแดงนะสามารถเปิดดูได้หมดนะครับนะข้างหน้าก็เปิดดูได้นะครับผมกุญแจสองดอก อ่ะนี่ นี่มีที่เก็บ อุปกรณ์มีที่เก็บของแล้วก็มีที่ชาร์จบงชาร์จแบตได้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ไอ้ นี่นี่ตรงนี้นะครับมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะมีที่คล้องมาเรียบร้อยนะคล้องให้เรียบร้อย กุญแจสองดอกครบเลย นี่กุญแจมันยังยังยังกับรถยนต์เลยนะ นี่ สวยๆเลยนะครับนะ สวยๆเลย ไม่ก็ น้อยนะไม่น้อยนะ นี่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับผมนะเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะ เครื่องนิ่มๆเนียนๆเลยนะมาฟังเสียงหน่อยเนาะ ตาติดง่าย นี่ครั้งเดียวติดเลย นะ เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผมนะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วสวยๆเลย นี่ไฟสูงไฟต่ำ นี่ มีหมดนะครับผมนะเต็งตรงแต่อะไร สวยๆเลย นะนี่สวยๆ เราใช้งานกระจกครบอะไรครบหมดนะครับนะ นี่มีไฟฟ้ามาให้ด้วยนะ นี่นะ อ่ามีครบหมดนะครับผมนะรถใช้งานเสียงนุ่มเครื่องดีนะนี่ Alpha Volantis V สวยเลย รถใช้งานรถซื้อแกงรถแม่บ้านได้หมดนะครับนะคันนี้นะสวยๆเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยนะ ร้านอยู่สมุทรสาครนะครับผมมหาชัยพระรามสองเนาะอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับได้นะครับผมนะคันนี้ขายสดนะครับขายสดนะคันนี้ขายสด สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สดรถได้นะครับผมมือหนึ่งออก เจ็ดหมื่น เลยนะ มือหนึ่งออก เจ็ดหมื่น นะไม่ถูกนะ ไม่ถูกนะ <laughs> มือหนึ่งออก เจ็ดหมื่น นะครับผมนะใครได้ไปคือรถใช้งานรถ ซื้อแกงซื้ออะไรแถวบ้านเนาะได้หมดนะครับผมนะโอเคนะผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวถ่าย แซด เก้าร้อย ให้ดูเนาะเพิ่งเข้ามาใหม่อีกแล้ว แซด เก้าร้อย ก็สวยๆเลยนะนี่ สวยๆเลยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยอ่ะโอเคนะครับผมผมฝากไว้อีกคันหนึ่งเนาะ Alpha Volantis เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รถแค่หกเดือนนะครับผมนะรถแค่หกเดือนไม่แค่ สี่พันเก้าร้อย นะไม่แค่ สี่พันเก้าร้อย นะใครที่อยากได้ก็สามารถทักแชทได้นะครับผมหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยว อยากจะเข้ามารถตัวจริงถ้าใครมาไม่ถูกแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้โอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งเนาะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับไม่ต้องกลัวนะทักมาสอบถามกันได้นะถ้าใครมา ถ้าใครมาดูไม่ได้เนาะมาดูรถตัวจริงไม่ได้รับรองนะครับผมรถซื้อจากร้านไบเนช็อปนะรับรองเลยไม่ต้องกลัวนะผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้หมดเช็คเครื่องระบบไฟทุกอย่างรับประกันสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะเช็คคงเช็คแบตเช็คอะไรให้หมดทุกอย่างไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมผมครับ